สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ผมนายจันเจ้าส่งพลังใจดีๆให้กับเพื่อนทุกคนอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำนายในเรื่องของความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคม 2568 ไม่ว่าความรักจะดีจะร้าย จะสั้นหรือยาว เราก็เคยได้รับความสุขจากคำว่ารักทั้งนั้น เพื่อนๆจงดีใจที่เคยได้รักและถูกรักนะครับ มาเริ่มกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณคือ 6 ไม้เท้า มันสื่อถึงพลังของความสำเร็จ ความมั่นใจและการได้รับการยอมรับในความสัมพันธ์ บางคู่จะผ่านช่วงยากลำบากมาแล้ว และตอนนี้เริ่มเห็นความเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนแอบชื่นชม หรือเริ่มมีคนมองเห็นคุณในแง่ที่น่ารักมากขึ้น ต่อมาคือ2เหรียญ ไพ่ใบนี้พูดถึงการพยายามหาความสมดุลระหว่างชีวิตและความรัก คุณอาจต้องจัดสรรเวลาให้ดี เพราะความรักในตอนนี้ต้องการการดูแลทั้งสองฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน ไพ่ The Hermit และ9เหรียญ เป็นพลังของการอยู่กับตัวเองเพื่อทบทวนและเยียวยา บางคนอาจกำลังเรียนรู้ที่จะรักอย่างเข้าใจ ไม่คาดหวังมากเกินไป และคุณจะเริ่มพบความสงบภายในที่ทำให้คุณพร้อมจะเปิดใจอีกครั้ง จากนั้น 10 ถ้วยและ The Star ปรากฏ นี่คือไพ่ที่สวยมากครับ มันบอกถึงความสุข ความเข้าใจ และความหวังใหม่ ความสัมพันธ์ที่เคยห่างจะเริ่มกลับมาดีขึ้น ส่วนคนโสดจะได้เจอคนที่เข้ามาทำให้หัวใจอบอุ่นอีกครั้ง และแล้ว The Sun ก็ขึ้นมาอย่างงดงาม แสงแห่งความรัก ความสุข และความจริงใจจะกลับมาส่องในหัวใจของคุณ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เห็นว่าความรักแท้จริงแล้วคือพลังบวก ไม่ใช่ความเจ็บปวดอย่างที่เคยผ่านมา ต่อมา2ถ้วยและ10ดาบ2ถ้วยคือการสื่อสารและการเข้าใจกัน ส่วน10ดาบคือการจบสิ่งที่ไม่ดีเพื่อเริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์บางคู่จะปิดฉากเรื่องเก่าๆและพร้อมเริ่มต้นอย่างใสสะอาด ส่วนคนโสดนี่คือการก้าวข้ามแผลในใจเพื่อเปิดรับคนใหม่ที่เหมาะกับคุณมากกว่าเดิม และไพ่ใบสุดท้ายคือ1ถ้วย เป็นสัญญาณของความสุข ความสดใสและการเริ่มต้นใหม่ในความรัก มันคือหัวใจที่กลับมาเต้นแรงอีกครั้ง หลังจากผ่านพายุมาอย่างยาวนาน โดยภาพรวมความรักของชาวราศีธนูในครึ่งหลังเดือนตุลาคม 2568 นี้ คือการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง ความเข้าใจและความสุข คุณจะรู้ว่าความรักครั้งนี้ไม่ใช่การเริ่มต้นจากศูนย์ แต่คือการเริ่มต้นจากหัวใจที่เติบโตและเข้มแข็งกว่าที่เคยครับ และฝากกดถูกใจ ฝากแชร์ให้คนรอบข้าง และติดตามผมนายจันเจ้าเหมือนเคยครับ และฝากไว้ครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้พลังดีๆ เสริมมากขึ้น ให้ลองเข้าไปดูในตะกร้าที่ปักไว้ บางทีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ กลับสร้างพลังใจให้เราได้มากเกินคาดเลยครับ สำหรับผู้อยากดูดวงส่วนตัวกับนายจันเจ้า รอสักนิดนะครับ รับรองว่าไม่นานจะมีเวลาพอจะรับทำนายให้